ทำไมนี่คือสุดยอดระบบการพรางตัวของกองทัพเยอรมัน และระบบแบบนี้คืออะไรทำไมหลายประเทศยกย่องว่ามันคือสุดยอดแห่งการพรางตัวมาฟังกันนะครับ โดยระบบแบบนี้มีตัวย่อว่า อาร์ โอ เอส วาย ซึ่ง อาร์ โอ เอส วาย มันคือระบบพรางตัวด้วยควันอัตโนมัติของกองทัพเยอรมันผลิตโดยเรมินทัลนั่นเองนะครับ อย่างแรกจะมีตัวควบคุมเซ็นเซอร์แบบนี้ และมีตัวยิงควันแบบนี้นะครับ ซึ่งควันแบบนี้สามารถบดบังรังสีอินฟราเรดได้ โดยเราจะเห็นได้เลยนะครับ เมื่อรถถังหรือรถหุ้มเกราะโดนล็อกเป้าเนี่ยนะครับ ระบบจะทำการยิงควันแบบนี้ออกมานะครับ และเมื่อยิงออกมาแล้วเนี่ยจะเห็นได้เลยว่ามันจะบังกล้องมองเวลากลางคืน หรือกล้องมองคลื่นอินฟราเรดทำให้ศัตรูหาเราไม่เจอนั่นเอง และจะเห็นได้เลยนะครับว่าระบบแบบนี้มีการติดตั้งบนรถหุ้มเกราะนะครับ ยานพาหนะทางทหารทั่วไปของกองทัพเยอรมันอีกด้วย จะเห็นได้เลยว่าเมื่อโดนล็อกเป้าเนี่ยนะครับ เซ็นเซอร์จะแจ้งเตือนทำให้ทหารสามารถกดปล่อยควันแบบนี้ หรือตั้งค่าอัตโนมัติก็ได้นะครับ และหลังจากที่ควันทำงานนะครับ จะเห็นได้เลยว่าตัวรถเนี่ยก็จะโดนบังด้วยควันแบบนี้นั่นเอง เป็นการพรางตัว ซึ่งยุทธวิธีแบบนี้เนี่ยนะครับสามารถใช้ได้ในการที่ต้องการนะครับบังการล็อกเป้าจากมิสไซล์ของศัตรู หรือการตรวจจับจากกล้องอินฟราเรดของศัตรูนั่นเอง รวมไปถึงในกรณีที่ฝั่งตรงข้ามเนี่ยกำลังจะใช้โดรนพลีชีพบินเข้ามา การใช้ระบบควันแบบนี้เนี่ยก็จะทำให้ระบบ ตรวจจับคลื่นความร้อนหรืออินฟราเรดของฝั่งศัตรูที่ติดกับโดรนเนี่ยใช้งานไม่ได้นะครับ และเราจะเห็นได้เลยนะครับว่าทางเยอรมันเนี่ยได้ใช้ระบบอาวุธแบบนี้บนรถถังและบนเรือรบอีกด้วย เพราะมันพิสูจน์แล้วว่าสามารถนะครับยิงและบดบังการทำงานของมิสไซล์ได้หลายรุ่นนะครับ อันนี้เป็นการใช้งานบนเรือรบนะครับ เมื่อเรือเนี่ยโดนล็อกเป้านะครับหรือมีมิสไซล์เข้ามาระบบแบบนี้ก็จะทำการยิงควันออกไปนะครับเพื่อรบกวนการล็อกเป้าของมิสไซล์ข้าศึกนั่นเอง จะเป็นม่านควันแบบนี้นั่นเองนะครับ ความน่าสนใจอีกอย่างก็คือสามารถติดตั้งบนปืนกลแบบนี้ได้ด้วยนะครับจะเป็นคล้ายๆกับแท่นยิงออกมาแบบนี้เลย และหลังจากระบบยิงควันออกมานะครับจะมีลักษณะครอบคลุมพื้นที่อย่างรวดเร็วนั่นเอง ภายในเวลาไม่เกิน หนึ่งจุดห้า วิก็จะครอบคลุมพื้นที่ได้ทั้งหมดนะครับบดบังยานพาหนะของเราได้